เราจะดูว่ามันแฮกยากไหมแล้วมันปลอดภัยจริงไหมโดยการที่เราเตรียมการทดสอบไว้เพียบเลยครับ
ชี้ใจแม่งเลย
อุ้ยโห ดูนะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้นะเฮ้ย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 
ปิกาจูก็แสนโวลต์นะ
ก็นอนอ่ะ
อันนี้ก็ประมาณประมาณน้องๆปิกาจูอะ เฮ้ยดับเอ้ยเลขสามกลับมาแล้ว ผมจะทำให้ดูอีกทีนะนี่คือบิดไม่ออกนะ คนดูนะครับ อ้าว
เฮ้ย
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องเดี๋ยวมาละ
อันนี้คืนคืนได้ไหม
ไม่ได้แล้วเพราะหมดประกันอีกแล้วเหมือนกัน
อันนี้อีกแล้ว
แต่ว่าเรายังไม่แกะนะเรามาแกะพร้อมกันในคลิปนี้เลยเนี่ย
นี่นะครับเราจะแกะ กล่องโดยใช้
แบงค์พัน
บัตรซิ่งที่อยู่ในกระเป๋าตังค์ผมนะครับ
เฮ้ย
บัตรซิ่งบายดมเราทำเองนะครับเป็นอุปกรณ์ อเนกประสงค์มีที่เปิดกระป๋องมีประแจอันนี้เราก็
มีไขควง
กรีด พัสดุได้เลยนะครับ
เอ้ยเสียวศอกเด้
เออ
เฮ้ยอันนี้ประกอบมาให้เลย
ไม่จับ
กล้องเห็นไหมครับรุ่นนี้ประกอบมาให้เลยเว้ย
เออว่ะ รอใส่ถ่าน
นี่ประกอบมาให้เลยเสียบสายมาให้แล้วแบบ นี่อ๋อสายไม่ได้เสียบมาให้แต่ว่า
สำคัญ
พร้อมอ่ะ
อันนี้ถ่านไหมไม่ถ่านไหมเราเช็คถ่านกันดีกว่า อันนี้ดูแบบใช้งานง่ายกว่า
ดีนิดเดียวใช้งานง่าย
แต่อันนี้อันนี้เหมือนเดิมนะไม่มีนะอะไรน็อตไม่ตรงอะไรอ่ะ
มันปรับได้นี่มันปรับได้ ผมลองใส่ถ่านนะครับ
โอเค
ปึ๊บใส่เข้าไปแล้วถ่าน
เซ็นเซอร์ปากมันนะ
เมื่อกี้มันสั่นแล้วแสดงว่านี่ไง มาแล้ว ติดแล้ว อ่าโอเค
โอเค
งั้นเดี๋ยวเราไปลองติดตั้งดีกว่าเพราะว่าจุดประสงค์ของเราคือจะลองเทสว่า มันดีไหมแล้วมันทนการแฮ็กได้ไหม
อืม
Let's go ไป หลังจากรอบที่แล้วนะพวกผมไปหาผู้เชี่ยวชาญทางด้านไม้เลยนะไปติดตั้งมาแล้วแล้วก็รู้สึกว่ามันติดตั้งไม่ได้ยากเย็นอะไรขนาดนั้นเนี่ยวันนี้ผมก็เลยเอาประแจกับสว่านมาเพื่อมาลองติดตั้งเอง
ไม่ใช่ เราก็เลยติดตั้งเองเลยเพราะว่ามันไม่ยากนะครับเพราะว่าเราจะได้เทสด้วยว่า
อืม
ถ้าทุกคนสั่งไปอ่ะแล้วแบบไม่มีช่างติดตั้งเองได้ไหม
อืม
เราจะติดตั้งกันเองโดยแบบ เครื่องมือบ้านๆเลยนะมีสว่านตัวเดียว
ไม่รู้เลยนะ
อันนี้เราก็ถอดอันเก่ามาก่อน อ่าอันนี้มันผิดด้าน
อ่า แน่นกว่าเดิม เฮ้ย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  เนี่ยถ้าเราแกะอย่างนี้ไม่ออกเนี่ยเรามีอุปกรณ์ช่วยนะเป็นบัตซิ่ง
มีอุปกรณ์หลายอย่างมากประจงประแจไขควงนะครับ พกอันเดียวจบเลย นี่นะครับคือเราแค่ทุบๆไอ้ตัวนี้ที่มัน หมุนล็อกอยู่นะครับออกปุ๊บที่เหลือก็ออกมาหมดแล้ว ง่ายๆนะครับ
อืม
ไม่ยากไม่ยากเท่าไหร่ถือว่า ประเมินประเมินแล้วถือว่าคนทั่วๆไปพอทำได้ถ้าเป็นผู้ชายนะ
easy โอเค
ใครก็ทำได้ อ่าใครก็ทำได้ถ้าถ้ามี skill เรื่องแบบ เล็กน้อยๆนะ skill การซ่อมแซมอะไรน้อยๆไม่ได้แบบยากมาก
easy bro ครับ
อ่ะต่อไปเราจะเอามาใส่นะด้วยรูเดิมนะครับ
เรียบร้อย เฮ้ย ทุกคน
หูย แค่เสียบเข้าไปก็ได้เลยนะ
<laughs> นี่
ไม่ใช่ อะไรวะ
นี่ แค่อะไรนะ
แค่เสียบเข้าไปก็ได้เลย ไม่ได้ยากเลยเนี่ย
ใช้ง่ายจังเลยครับ
เออ มันดูติดตั้งไม่ยากนะ คือ ขนาดเป็น digital doorlock นั่นแหละ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับเนี่ย
ใช่แล้ว
คือ ห้องดูดีเลยนะ
ดูดีเลย
คือจะว่าไปมันแบบประตู อันนี้เป็นประตูห้องเก็บของนะ แต่พอใส่อันนี้เข้าไปเหมือนแบบ
ใช่
ห้องนี้เป็นห้องตู้เซฟเลย ฟีเจอร์ของมันมันคือความปลอดภัยไหม
อืม
แบบ ข้างในอาจจะเป็นบ้านเรา
อือฮึ
เราจะดูว่ามันแฮกยากไหมแล้วมันปลอดภัยจริงไหมโดยการที่ เราเตรียมการทดสอบไว้เพียบเลยครับ ตั้งแต่แบบอิเล็กทรอนิกส์ไปยันแบบใช้แรงเลย
เดี๋ยวเรามาดูฟีเจอร์กันดีกว่า มันมีฟังก์ชันอยู่ใหญ่ๆ สามอย่างก็คือ สแกนลายนิ้วมือนะครับ แล้วก็
ใช้รหัส
กดรหัส และอีกอันหนึ่งคือ
อืมก็คือปลดผ่านมือถือ
อ่า
อ่าเนี่ย network
โอเค
และสามารถสร้างโค้ดที่สามารถปลดรหัสมือถือผ่านมือถืออะเราสร้างโค้ดให้แบบช่างอะไรเงี้ยกดใช้แค่ครั้งเดียวได้รหัสนั้นนะ
อ่า
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ก็
อันนี้เราลอง test หมดแล้ว คือสามารถใช้งานได้ดีเลย แล้วก็ที่สำคัญมีกุญแจด้วย เดี๋ยวผมลองให้ดู
อ่านี่เป็น key ฉุกเฉินนะครับ
อันนี้คือเนี่ยเปิดไม่ออกนะ อันนี้คือ key ฉุกเฉินที่เราต้องเก็บไว้นะทุกคนนะ ปึ๊บ ลองเสียบปึ๊บ อ่า อ่า อันนี้ก็คือใช้งานได้ปกติ
ได้เลยอ่า
เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลอง ดูดีกว่าว่าพวกเราจะสามารถแฮกมันได้หรือเปล่า
แฮก digital doorlock ได้หรือเปล่า
แล้วเราจะใช้ความปลอดภัยตรงนี้มากน้อยแค่ไหน วิธีที่หนึ่งเลยนะครับ ไออุปกรณ์พวกเนี้ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า factory reset ซึ่งไอ้ factory reset นี่คือการตั้งค่าทุกอย่างกลับไปเป็นค่าเดิมของโรงงานนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองเลย เอสโซ มา
มันมีทุกรุ่นอยู่แล้วใน Google ถ้าเราเข้าไป search นะ Factory Reset จาก
อืม
default โรงงานเนี่ยมันคือกดดอกจันศูนย์ดอกจันปุ๊บแต่ตัวเนี้ยมันติดให้ Verify Master ครับ
เฮ้ยก็คือ
ก็คือต้องใช้ลายนิ้วมือเจ้าของเหมือนเดิม เพื่อที่จะเข้า
เฮ้ย
Factory Reset ได้
เอ้ย ก็ถือว่า
อ่ากดไม่ได้นะ
อันนี้ก็โอเคอยู่นะ
อ่าคือต้องใช้ลายนิ้วมือของ Master นี่มีประมาณสามคนอะตั้งได้อะใครก็ได้คือมากดตรงนี้ปุ๊บ reset ได้เลย
อ่า
อ่าซึ่งเราทำไม่ได้นะครับ
งั้นก็แปลว่าวิธีที่หนึ่งก็ไม่ได้แล้วดิ
การเข้าเมนูแอดมินอะเข้าไม่ได้เลย
งั้นเดี๋ยวลองวิธีที่สองเลยไหม ฉี่ใส่แม่งเลย
ดูนะคือจบเลยนะ อ๋อฉีดผิดคน
<laughs>
อุ้ยโห คือถ้าประตูมันโดนน้ำเนี่ยแล้วมันช็อตเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้นะ เฮ้ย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 
ฉีดเข้าไปยัดผมฉีดเข้ารูข้างๆเลยนะเนี่ย รูกุญแจ กับรูชาร์จ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช้ได้แล้วเนี่ย
คิดว่าคิดว่ามันเป็นไงครับ
เปียก คิดว่ามันเปียกอย่างเงี้ย
เฮ้ยนี่ฝน
เฮ้ยไม่มีเสียงแล้ว
นี่ฝนตกก็ใช้ไม่ได้ดิ
เออวะที่ฝนตกก็ใช้ไม่ได้ดิ ไม่กันน้ำเหรอ
เฮ้ย
พังไปแล้ว รหัสนะรหัสไป
รหัสอะกดรหัสรหัส
กดยังไง
เก้าแปดเจ็ด สามสองหนึ่ง เฮ้ยใช้ได้
น่าจะใช้ได้ ผมลองปลดล็อกผ่านมือถือกันนะ ว่ามันโดนน้ำมานะ อ่ะ ก็เลย
เฮ้ยยังใช้ได้อยู่
เฮ้ย อันนี้คือว่าได้ปกติ เมื่อกี้ผมเอาน้ำมาฉีดเจาะเข้าตรงนี้แหละเข้ารูตรงจุดชาร์จมันอาจจะช็อตไปวันสองวันนะแต่ fingerprint อ่ะคือกระจอกถ้างั้นอ่ะ
เออว่ะ
เออใช้ไม่ได้เลยคือพังเลย มันแจ้งเตือนตลอดนะ ว่าแบบ ดูนะผมกดรหัสมั่วนะ แจ้งเตือนผมขึ้นมาแล้ว
อ่า fail เออเด้งขึ้นเลย
เร็วมากอ่ะเออว่ะกระจอกว่ะเมื่อกี้เอาเอาได้แล้ว
ฮะ
fingerprint ได้แล้ว
เอ้า
ใช้ได้ปกติ
งั้นก็แปลว่า
ไม่เสถียร
เป็นข้อสรุปได้ว่าน้ำเนี่ยอาจจะทำให้ fingerprint เริ่มไม่เสถียรนะครับ
เอาใหม่
วิธีต่อไปคือเราจะใช้ปืนช็อตไฟฟ้าช็อตแม่งเลยแล้วเดี๋ยวเรารอรู้ว่ามันก็เป็นยังไง
สามหมื่นกิโลโวลต์ ไม่
ปกติไฟบ้านนี่เท่าไหร่
สองร้อยยี่สิบโวลต์
คูณ
ปิกาจูก็แสนโวลต์ใช่ไหม
<laughs> ก็นอนอ่ะ
อันนี้ก็ประมาณประมาณน้องๆปิกาจูอะ <laughs>
<laughs>
มีเลเซอร์ด้วย ให้ทุกคนดูนะ
อย่ากลัวเราอย่ากลัวดิ
เฮ้ยเฮ้ยไฟขึ้นไฟขึ้น เป็นไรวะ ตอนแรกไฟดับเอ้ยตัวเลขหายไปตัวนึงครับทุกคนใช่ปะ
โอ้โหเอาเลย
สองตัวเลขสามหายไป
เอาดิ
เลขสามหายไปว่ะ เห็นว่ามันมันช็อตเลยนะ
มันต้องช็อตค้าง
แต่ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะเอ้ยเลขสามกลับมาแล้วแต่ว่าเลข แต่ว่าเลขเจ็ดหายเลขแปดหาย
พัดตรง ยู เอส บี
เฮ้ยดับ ดับว่ะทุกคน
เอาดับไปเลย
ดับ เออดับไปแล้วเอาลองช็อตอีกที
เพื่อกลับมา
ใช่เขามาตียุงหมดแล้ว
อุ้ยเชี่ยช็อตกู
หมดแล้ว
อุ้ยเชี่ยช็อตกู
<laughs>
จี๊ดอยู่ตรงตูดตอนนี้ประตู digital lock ได้พังไปแล้วครับเจอไฟฟ้า สามหมื่นโวลต์เข้าไป เดี๋ยวลองดูที่ แอปดูว่ามันมีไหม
มันเชื่อมนะ แต่พอปลดล็อกก็
อืม น่าจะช็อตพังหมดแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะทำการ แย่จุด reset ดูนะครับ พังไปแล้ว
ชัดเจน
เราทดสอบแบบ สุดยอด อันนี้ลองเปลี่ยนถ่านใหม่นะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย วงจรได้เกิดการพังไปแล้ว ต่อให้ไม่มีตัววงจรนะครับ ก็สามารถใช้ใช้ตัวล็อกได้อยู่ดี
กุญแจได้
ถ้ามีกุญแจเนี่ย ยังล็อกได้ปกติยังปลดล็อกได้ปกตินะครับ ขั้นตอนของการสะเดาะกุญแจแล้ววิธีการเฉพาะตัวนะครับที่ผมฝึกมาจาก เอ่อวิชาลูกเสือนะ เดี๋ยวนะอันนี้คือเราเปิดล็อกไม่ได้นะครับ
ยังยังยัง
ต้องใช้สองอันวะ
ตัวนั้นมันไม่เกี่ยวเว้ยไม่เชื่อลองเปิดออกมาดูดิ
ได้ได้ได้
อ่ะเดี๋ยวผมบิดให้ก็ได้มา ถ้ามันมาสุดแล้วบิดเลย ได้ยัง บิดเลยปะ
เดี๋ยวเพิ่งเพิ่งยังยัง ผมจะลองใช้วิชาในวัยเด็กเลยนะครับเนี่ย เมื่อก่อนผมนี่มือมือแงะเลยนะ ผมไม่ได้เลยว่ะ
มันกดไม่ลงเอาไว้ขอหลบมา
เดี๋ยวนะ เอออันนี้ได้
ไม่ถ้าเรากดธรรมดาเดี๋ยวผมลองให้ดำกดเงี้ย
อะไร
ก็ไปได้นี่หว่า
อ่ะ
เออเว้ยแล้วมันกดได้
ไปได้ แสดงว่าต้อง
ว่าถ้าเอาอุปกรณ์อะไรที่มันแบบ
ถ้าแงะอย่างเงี้ยได้
ดึงมันได้อยู่
ผมจะทำให้ดูอีกทีนะนี่คือบิดไม่ออกนะ คนดูนะครับ นี่นะครับใช้ทุกเทคนิคทุกวิธีนะครับในการสะเดาะกุญแจ
หักเด้อ
อ้าว
เฮ้ย
<laughs> ได้
อันนี้ไม่อันนี้ไม่ไม่เกี่ยวกับ digital door lock นะ กรประตูธรรมดาก็ทำได้ครับแบบเนี้ย
แสดงว่าตัวล็อกมันไม่ได้แข็งแรงมากเนี่ยดังนั้นใครที่ประตูบ้านมีร่องอย่างนี้เยอะนะต้องระวังนะครับถ้าถ้าไม่ได้เป็นประตู
อ่ะ
ยี่ห้อที่สนิทสนิทอ่ะถ้าเป็นส่วนตัวนี่สมมติว่าจะซื้อมาใช้ที่คอนโดหรือบ้านอะไรเงี้ยเป็นไง
ผมจะใช้รุ่นที่ดีกว่านี้แพงกว่านี้เอาตัวที่มันแบบน่าจะกันช็อตด้วยอ่ะ
อืม
ไม่ใช่ตัวแบบเนี้ย
สำหรับผมนะถ้าถ้าคอนโดแบบว่าไม่ได้อยู่ประจำในคอนโด ที่ผมอยู่ใช้ทำงานเนี่ยผมว่าก็โอเคนะพอปิดปุ๊บล็อกเลย แล้วเวลาจะมาปลดล็อกก็แค่สแกนนิ้วหรือไม่ก็กดรหัสหรือห้อง ส่วนตัวในตัวบ้านอีกทีหนึ่งที่แบบไม่อยากให้ใครเข้าห้องนั้นอะไรเงี้ยก็ถือว่าได้อยู่กดปลดล็อกผ่านมือถือได้ แต่ถ้าเป็นประตูบ้านนะแบบบ้านเลยอะประตูทางเข้าบ้านเลยอะที่มีทรัพย์สินอะไรเงี้ยผมว่าผมจะเลือกยี่ห้อ ที่มันดีๆไม่เกินหมื่นอะก็คือพร้อมติดตั้งเลย
ดีๆนะ
คือค่าติดตั้งมันอยู่ที่ประมาณ สองสามพัน นะครับแล้ว digital door lock ก็พันกว่าบาทละรวมเป็นสี่ห้าพันละเดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้ในยี่ห้อดีๆใครที่จะเอาไปใช้ในบ้านที่แบบมีทรัพย์สินอะไรเงี้ย ส่วนอันนี้ก็ เก็บไว้ใช้เป็นห้องเก็บของได้เลยเสียบกุญแจไว้ จบ เดี๋ยวแปะไว้ให้นะ ก็ตามราคาครับ